เม็ดพระศกของพุทธเจ้าที่ภาคใต้พุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ด สิบแปดนะครับก็คือพศหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบหกนะครับตรงกับสมัย พระเจ้าชัยวันที่เจ็ดนะครับก็เป็นก้นหอยเนี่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 ยเห็นไหมครับชัดเจนเห็นไหมครับอ่า ไม่ใช่อินเดียนะครับไม่ได้ อินเดียไม่ใช่ต้นแบบก้นหอยคนแรกของโลกครั้งแรกของโลกนี่เป็นของเรานะครับ อ่าเป็นของไทยเรานะครับแล้วก็อย่าไปเขียน อ่า ว่าเรามาจากที่อื่นแล้วมาขับไล่ขอมแล้วว่าทำนู่นทำนี่เจริญรุ่งเรืองเงินเงี้ยอย่าไปทำนะครับเพราะว่า อ่า ทางฝ่ายนามธรรมทางจิตวิญญาณทางผีผู้ ที่มีความเจริญทางสติปัญญาที่เขาอยู่ฝ่ายนามธรรมน่ะ เขาอาจจะลงโทษเราได้นะครับถ้าเราไป หนุนแบบนั้นน่ะมันการไม่ให้เกียรติฝ่ายนามธรรมที่ดูแล ประเทศสยามเราอยู่นะครับอ่า เนี่ย อันนี้ก็ หนุแมวนะครับอ่าหนุมานแบบไทยเรานะครับกัมพูชาจะมาเคลมก็ไม่ได้นะครับนี่เนี่ยเนี่ยมันก้นหอยนี่เงี้ยนะครับก้นหอยเงี้ยก้นหอยเงี้ย เราเป็นเป็นลายไทยมาตั้งแต่ยุค อ่า ยุค บ้านเชียงนะครับยุควัฒนธรรมบ้านเชียงนะครับพอเราเอา อ่า รามเกียรติ์มา สร้างเราก็ทำแบบนี้นะครับไอ้ตรงนี้ก็ ตรงนี้เป็นลายแมวนะครับลายลายลายแมวนะครับศิลปินเขาเห็นเห็นแมวมีลายแบบนี้สวยตรงตรงนี้นะครับผมก็เห็นนะครับแมวลายนะครับแมวตัวเหลืองๆ <laughs> ตัวเหลืองตัวดำเขาจะมีถ้าสังเกตเขาจะมีลายแบบนี้เขาเรียกว่า อ่าหนุมานที่ปากปากเหมือนปากเสือปากแมวนะครับ อ่าก็เลย ปรับปรุงจากหนุแมวมาเป็นหนุมานนะครับเนี่ยก็เนี่ยใส่ลายแบบแบบลายไทยเราลายยุคบัญเชียงนะครับอ่าจนลายลายก้นหอยแบบนี้ก็ยังไปใส่ไว้ในเศียรพุทธรูปอีกใน เศียรพระพุทธเจ้าอีกเห็นไหมครับนี่ความหมายมันเป็นอย่างนี้แล้วกัมพูชาจะมาเคลมอะไรไม่รู้เรื่องนะครับกัมพูชาเขา อ่า ไม่ได้เป็นต้นกำเนิดเรื่องรามเกียรติ์นะครับแล้วเราเอาเทพเจ้าพราหมณ์มาเราก็ไม่ได้เป็นแบบอินเดียนะครับเราเอาแต่ชื่อ <laughs> แต่เวลาหนุนปฏิบัติจริงๆพระพรหมต้องไป สนับสนุน พระพุทธเจ้าต้องไป ช่วยเหลือพระพุทธเจ้าพระอินทร์ต้องไปช่วยเหลือพระพุทธเจ้าอย่างนั้นแหละครับพระรามก็ต้องไปช่วยพระพุทธเจ้าพระอิศวรพระ วิษณุต่างๆนานาเทพต่างๆนานาต้องไป ช่วยเหลือ การทำดีสนับสนุนศาสนาของพระพุทธเจ้านะครับเรามันเป็นอย่างนี้นะครับเพราะนั้นก็อินเดียเขาก็เป็นอินเดียไปเราก็เป็นแบบเรานะครับ อ่า อ่าประมาณนี้ครับท่าน